เอาแต่บัญชีเจ้าของ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวนอนนาชาแนล มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวนอนนาอยู่บ้านสวนนิลุยชาแนล บ้านที่มีแต่ความอบอุ่นเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้อายุยเพิ่นก็กลับมาจากไปหมอนัดเนาะ ไปหาหมอนัด ได้กลับมาอยู่บ้านแล้ว เพิ่นก็มานอนแอร์เย็นสบาย
เด้อป้า
มาถ่ายแต่ข่อย เพิ่นถ่ายแล้ว
อย่ามาหนีป้า
สวัสดีค่ะ
สำบายเนาะ
เอ้ย
คือเรา
กะ อันนี้กะ เมื่อกี้กะไอ้บอสแพ้วเนาะ พาน้องตาลเมื่อกี้มันก็มาผูกแขน มาผูกแขนอายุย กะมาให้กำลังใจนะครับ ก็ตามที่ได้ยินข่าวครับ ที่เบิ่งอายุยแล้วลงคลิปนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของปัจจุบันนะ อนาคตเฮาก็บ่ฮู้เนาะครับ เพราะว่าพัฒนาการเพิ่นตอนนี้ก็ดีขึ้น ดีขึ้นซุมื้อแล้ว ก็เอฟซีคุณแม่จากเบลเยียมเพิ่นก็โทรมาพี่น้อง เพิ่นก็โทรมาให้กำลังใจ เพิ่นก็ว่าแม่เป็นคักกว่านี้แม่ก็ยังย่างได้นะ เพิ่นก็โทรมาฝากบอกไอ้นิลุยแหน่เด้อ โอ้ย แม่เป็นห่วงคักว่าซั่น แม่เพิ่นอยู่เบลเยียมเพิ่นโทรมาเนาะครับ แต่ว่าผมก็ว่าคนรอบข้างนะครับ ว่าจั่งใดก็ต้องย่างได้พี่น้อง พอย่างได้แล้วบัดนี้ก็ มื้อนี้ก็เข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้อง สิไปหาหมูมากินพี่น้อง
คนป่วย บ่ได้ว่าคนป่วยดอกเนาะ
โอ้ย
แข็งแรงดีแล้ว ก็แค่ว่ารอให้มันดีขึ้นแหม
ก็ใช้เวลาล่ะ
ให้กำลังใจเจ้าของ
ใช้เวลาล่ะ
เจ้าของก็ฮู้โตอยู่ตัวว่ามันก็ย่างได้ ก็ไคกว่าเป็นฮ้ายกว่านี้ อันนี้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวมานั่งเว้าให้หมู่แจ๊ะๆฟังอยู่
บ่ซีเรียสเด้ ย่างได้ย่างบ่ได้ก็บ่ซีเรียส แต่กี้มันคือซีเรียสอยู่แล้ว คิดไปคิดมาคิดพ้อความเจ็บ
ตอนนั้น
ก็ดีที่บ่ตายจังซี้นะ ก็เลยบ่คิด บ่อยากคิดหยัง
เพราะว่า
คิดไปก็เมื่อยซื่อ
เพราะว่าแม่นเฮาทุกข์ ผู้อื่นเฮาก็ทุกข์นำเนาะ
เจ้าของก็เป็นความดันนะ
แม่น
ก็เลยบ่อยากคิดหยัง
แฮ่ง <laughs> ยายต้องก็ว่ายิ่งแฮ่งได้ทุกข์คัก ก็ เอ้ย สู้คัก
แค่นี้
สู้คักก็แม่นเพิ่นนี่ล่ะ อายุยก็สู้อยู่แล้วพี่น้อง เก่งอยู่แล้ว จั่งใดก็ย่างได้
นี่ล่ะกำลังใจอยู่รอบข้างเนาะ สำคัญ
ย่างไปเบิ่งงัวน้อย บ่ทันเห็นงัวน้อย
<laughs> จักหน่อยสิลอยย่างไปเบิ่งงัวน้อยพี่น้อง บอกให้แม่ใส่เกิบให้แม่บ่ใส่ว่าซั่น ล่าสุดจอดไว้หน้าบ้าน <laughs> ยายเต่าแล้วบ่ใส่เกิบให้ ย้านย่างหนี
ไอ้งาม งาม งามไปก่อน เห็นงามงาม
เออ
ย้านลูกย่างหนีบ่
บอกใส่เกิบให้ข่อยแน่แม่ว่าซั่น บ่ บ่ ซั่น
อันนี้
แล้วบ่ใส่ให้
ไอ้คุณนายนี่ไปเบิ่งคลิป เห็นไอ้หญิงไห้ ไห้นำไอ้หญิง
อ้าว สิไห้เฮ็ดหยังล่ะบาดล่ะผู้นี้ว่าซั่น อันยายตอบมาค่ะ ตัวนี้บ่แม่นแต่ยายตอบแล้ว
เอ้ย เบิ่ง เอ้า เห็นหมู่ไห้ก็ไห้นำ
คันหมอว่าเนาะ ก็หมอว่าสิเดินบ่ได้ ก็หมอก็ได้ ข่อยก็เห็นว่าฝึกอยู่เด้ล่ะ ก็คือจั่งฝึกก็เป็นตาย่างได้อยู่นั่นนะ ความรู้สึกเฮา
เออ มันต้องได้ล่ะ ความรู้สึกเฮาได้ มันก็ต้องไปได้
แค่ว่าเจ็บบ่ปวดก็พอแล้วเนาะ เอ้ย กินข้าวกินหยังได้นำหมู่ คุยนำหมู่ได้แจ้วๆ อยู่
ไป บ่แล้วจะคุยโดนหลาย ไป ฮะ ไปหาบักม่วงมากินส้ม
ไปหาแนวต่อยหวานเจ้า
ไปพี่น้องบัด ไปหาส้ม หาแนวกินส้มให้นิลุยชาแนล อยากส้มว่าซั่น
ข่อยก็อยากคือกัน
ข่อยก็อยาก
บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง อ้าว เป็ดไก่ก็เข้ามาเดินเล่นอยู่แซมสวน ผู้ใดจ้อยนั่น เทิงๆ พี่น้องเบิ่ง อุ้ย สิบ่ให้อยากได้จั่งใดพี่น้อง มื้อนั้นเพิ่นขนกระท่อมมาไว้ เพิ่นก็เห็น เออ พอดีล่ะ มานั่งใกล้บักม่วงบานก็สิได้กินบักม่วงมื้อนี้ เอาดีๆ เด้อเฮ้ย
จ้า
ตกลงมานี่ ข่อยบ่เอานำเด้
ไม่เอากะละมังไม่ค่อย
ฮะ ระวังยางเด้อ กินของสูงพี่น้องมื้อนี้ เอาหน่วยใหญ่เด้อจอย
พอดี พอดี
โอ้ อ้วน <laughs> เอิ้นเพิ่นว่าจอยว่าซั่น เอ้า สิไปเอิ้นผัวว่าจอยเฮ็ดหยัง เบิ่งอ้วนกะดอ อ้วนอ้วนเตี้ยๆ สั่นๆ ว่าซั่น <laughs> พี่ หน่วยใหญ่นี่ หน่วยใหญ่ นี่อ้าย พี่ พี่ กล้องเนี่ยดึงไปนั่น ดึงไปงานนั่น เออ โอ้ย พี่น้อง ออนซอนแฮงบักม่วงนี่จอย เด้ ใกล้ขี้โผเจ้านั่น
โอ้ย เจ้าจะซี้ดูหลายข่อย
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ไปทางนี้ ไปทางใหม่ ต้นบักม่วงนิลุยชาแนลเพิ่นว่า ตั้งแต่คนบ่มาอยู่ก็บ่เป็นหน่วยเด้ บัดพอคนมาอยู่ ย่างไปย่างมาเพิ่นก็เป็นหน่วยดกว่าซั่น
พอดี พอดี
พอดีบ่ มืดบ่ทางนี้ เห็นบ่ ก็ละว่ามืด แน่ เฮ็ดเหียซ้ำ เอามาเอาพี่ อุ้ย พี่น้องเบิ่งบักม่วงนิลุยชาแนล อันนี้เขาเอิ้นอันบักม่วงหัวใจเนาะ บักม่วงรูปหัวใจ มันสิเป็นคล้ายๆ รูปหัวใจพี่น้อง แต่ว่าบ้านเฮาก็เอิ้นบักม่วงปุ่ม ทางอันพี่น้องเอิ้นบักม่วงหยังเนาะ มันบักม่วงปุ่มอะค่ะ คนไทยเอิ้นบักม่วงหัวใจนี่หน่วยใหญ่ๆ นี่ เออ นั่นน่ะ อันนี้น่ะ นี่ นี่แหม นี่ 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 หน่วยใหญ่นี่ เออ เอาไปแล้วน้ำลายไหล
พี่ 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 โอ้
นี่ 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 นี่
อ๋อ พอดีผ่าเคิ่ง ผ่าเคิ่ง
แม่น ผ่าเคิ่งแช่เกลือไว้จักหน่อยเนาะพี่น้อง มันจังสิบ่คัน
เพิ่นเล็งไว้ตั้งแต่
<laughs>
ก่อนเพิ่นสิไปหาหมอนัดที่พี่น้อง
อันนี้เทิงๆ เทิงๆ เทิงๆ
ตั้งแต่พุ้นละ ตั้งแต่ย้ายศาลามานี่ล่ะ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งงัวน้อยเพิ่นนำ
นี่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 หน่วยนึงนี่
งัวน้อย
นั่นน่ะ เทิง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 
นี่ก็คือกันนะ ได้กันตัว
นั่น ใบปิดใส่ห้องพ่อใส่เบิ่ง นี่พี่น้อง ใหญ่เติบเลยเนาะ โอ้ย กำลังแบบค่ำพอดี ค่ำพอดีเลยแม่
โอ้ บ่แล้วก็สมปาก นี่เด้อ
นี่เด้อ้าย อันงานนี่เจ้าของบ่เอาแนวอันมาห้องห้อง
เดี๋ยวหาเหลี่ยม หาหม่อง มันสิตก พุ่น พุ่น โอ้ หน่วยพุ่นบักแฮงเลย
ใส่
นี่เดี๋ยว เดี๋ยว มันเกี่ยวให้ มันสิบ่พาข่อยปิ้นเลย
ข่อยถอยไกลๆ ก่อน ประธานหวยมาทับข่อย
นั่น ห่วงข่อยต้องห่วงเจ้าของ ตกมา
เออ นั่นล่ะ ต้นนี้ไงนั่น คันข่อยบอกแล้ว สิมาให้ข่อยมาเด็ดเอาตะลายจังใด เออ บักม่วงอันนี้กินน้อยๆ กินส้มมันจังแซ่บพี่น้อง บ่แม่น นกก็มักแบบ นกก็มักนี่เด้อ้าย นี่ นี่ตรงนี้ตั้งๆ นี่ก็เอานี่โลด เออ นั่นล่ะ เอาโลดสองหน่วย
คุณแม่ไปได้หน่วยของลุง
เจ้าก็บ่สูงกว่านี้จักหน่อยเนาะ
โอ้ย
นั่นล่ะ สูงขึ้นอีกจักหน่อยติล่ะ
ฟังผู้นี้บ่
ฮะ
ฟังผู้นี้ว่าเจ้ายังมึง
นี่ มี
เดี๋ยว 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 กดที่ตก กดที่ตก อันนี้มึง
ไปสั่น โอ้ย หอม หอม แค่เด็ดซื่อๆ ก็หอมแล้วพี่น้อง น้ำลายไหลคือข่อยบ่ ฮะ เออ
เปิดใกล้ ตื่น ตื่น เปิดใกล้
แต่ว่าฝั่งนี้แปลกเนาะ คือบ่เป็นหน่วย
อันนี้มันเป็นโป่งใหม่นะ มันใบมันโป่งใหม่ เดี๋ยวมันก็สิเป็น
ฝั่งนี้บ่เป็นพี่น้อง
มันจะเป็นล็อตสอง มัน
ศาลาเพิ่นมานั่ง ศาลาเพิ่นมานั่งริมหนองสาเพิ่นว่า มานั่งเบิ่งงัว <laughs> คำสั่งนี้ลุยให้ย้ายมาแต่พู้นพี่น้อง ย้ายมาแต่ปลายนาทางพู้น เอามาไว้นี่ พอได้นั่งชมวิวเพิ่นว่า เป็นไง นี่เด้
กินม่วง อยากกินต้องได้กินพี่น้อง
อยากกินต้องได้กิน ก็ย้อนมันมีให้กินนั่นแหละ ก็เลยอยากเนาะพี่น้อง น้ำลายไหลเห็นหน่วยมันแล้ว
ไป ไป
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว เดี๋ยวพาเครื่อง พาเครื่องมันได้หลายกว่านี้
แม่นค่ะ คือต้องกินสดๆ เนาะ
ไปล้าง
กินสดๆ เออ หมายถึงก็อยากกินยามใดจะมาเด็ดเอา เอาไปซ้ำนี่ก่อน พอหอมปากหอมคอ
มาเบิ่ง มาเบิ่งงัวนำ มาเบิ่งลูกไอ้น้องงัว
ลูกน้องงัวไหน น้องงัวมันอยู่ในหม้อพุ่น
ไอ้ลูกแม่นี่งามงาม
เพิ่นแฮงอยากมาเบิ่ง
เออ
เพิ่นแฮงอยากมาเบิ่ง อยากลุกมาเบิ่งงัวเพิ่นว่า เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
ๆ พี่น้อง
ใส่
นั่น ตัวใหม่
นี่เด้ อีหลาน้อย หนูเพิ่งคลอดเหรอคะ
งามเด้พี่น้อง
เพิ่นน่ะ แม่เพิ่นก็เฝ้าอยู่พี่น้อง
พุ่นสองตัว ตัวนั้นก็ออก ตัวนั้นออกที่สอง พุ่น ตัวอยู่พุ่นน่ะ อยู่พุ่นนอนอยู่ผู้เดียวเนี่ย ก็คือของไอ้ลูกของ
อุ้ย อย่าลุกให้ข่อยเด้อ อย่าลุกใส่ข่อยเด้อ ข่อยมาเบิ่งลูกเจ้าซื่อๆ คือเหือดเหือดใส่ข่อยแต่ไปเจ้าจ้อย ไปสิเหือดใส่ข่อย
นี่
พอดีวะ
เยอะๆ เยอะ
อมยอม สมเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้องนะ หน่วยพอดีพอดีพอดีงามเลยนี่ นั่น แบบ
คนนั้นน้ำลายแตก
กรอบๆ เฮ็ดแจ่วเจ้านะ เฮ็ดแจ่ว
จ้ะ จ้ะ
สิเดี๋ยวไปกินนำกัน เจอนี่ด้วยชาแนล
ไปแล้ว
บ่ใส่ปลาแดกพี่น้อง
ไปแล้ว
ของเฮาเอง
ไป โอ้ย เฮ้ย เผ็ดเขียว
เอาทิชชู่มีบ่
มี เดี๋ยวเอา พี่แดง
เดี๋ยวบ่แม่นรับหรอ
คุณของ
มีหลายแจ่วให้เลือกสรร น้ำแข็งอยู่ตาราง
งามนั่นน่ะนี่
เดี๋ยวนี่ไป
น้ำแข็งอยู่ตาราง จะให้ยายเจียรับหรอ
กระเป๋าคือ
ฮะ
พอ
หอม
เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ สิกินบักม่วงต้องเคลียร์พื้นที่
บริสุทธิ์เลย อันนั้นให้เขานำเด้อ
ที่เขาลง เดี๋ยวเอาน้ำ
ฮะ เอา คือเสียงดัง
ว้าย
คนกินคนละหน่วย ยายตอบมาบักม่วงอันมันไม่ให้กินแล้ววะ บ่แซ่บ แล้วกินบักม่วงมัน มันน่ะบ่แซ่บ ว่าร้านบ่สมบ่มาก
โอ้ย ปาร์ตี้บักม่วงพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้ว <laughs> ข้อยว่าต้องมีคนน้ำลายแตกนำข่อยแล้วนี่
พี่ สมอยากพี่น้อง <laughs> เต็มที่โลด แบบกรอบแบบแซ่บค่ะ
อ่ะ น้ำ
ใหม่ๆ สด
หมอเซาห้ามเลย
เอ้า
หมอเซาห้าม แต่ยายต่อมว่า
แต่ว่าใครกินอะไรกินข้าวน้ำปลาหวานนั่นไง
แล้วก็เฮ็ด
นี่ อันนี้เฮ็ดน้ำปลาหวาน ฝีมือแจ่วบ่าวนอนนา
แซ่บอยู่
เอ้า ยายต่อมว่าแซ่บก็ไอ้คุยได้ตัว ถ้ายายต่อมว่าบ่คือก็ไอ้สาวเพ็ญล่ะเฮ็ด
อ๋อ หวานมากคุณเพชรชอบหวานเลย
เบิ่งสิกินยั่วๆ ให้สู่พี่น้องเบิ่งบาดนี้ จักบาทกันนะ จักบาทนี่ คุยตอนปักบัวหลายๆ โอ้ย
พอดีคำเลย
พอดีกิน
นี่ก็อีกส่งไปหาได้หรอ จำนี่
ซุ่มปลายมันใหญ่ละป้า อันนี้ซุ่มตารางนี่ ซุ่มหน่อยๆ นี่เก็บเอาตาราง แล้วต้องปลายนี่แล้ว
จำซุ่มนี่ยังพอดี ใหญ่กว่านี้ส้มไหมคะ
บ่ส้มหลายเนาะ พอดีกิน
จำจังบ่ทันส้ม
พอดีมีน้องจุ่มกินส้มเหมือนมาบอกว่าอยู่นี่
ยังหลายค่ะ
เราต่อตาแล้วว่าเราต่อตา จักหน่อยกูก็ตัดออกแล้วว่า